บุ๋ม ปนัดดาเปิดใจหลังคลอดน้องอเล็กซ์ส่งเลือดตรวจต่างประเทศเพราะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะเมื่อพิธีกรสาวสวย บุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี เพิ่งให้กำเนิดลูกชายไปแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกห้า น้องอเล็กซ์อนันต์อนันทวัน และเธอเผยว่าได้มีการแต่งงานกับสามีก๊อตอาทิตย์อนันทวันไปแล้วเกือบสองปี ซึ่งประเด็นต่างๆเรื่องท้องน้องอเล็กซ์หลายคนต่างมีข้อสงสัยต่างๆนานา ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า แม่บุ๋มได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเคลียร์ทุกประเด็นครั้งแรกผ่านสื่อเผยว่า ที่เลือกปิดข่าวเพราะไม่กล้าบอกใครในช่วงแรกไม่ได้ถือเคล็ดอะไรแต่เพราะกลัวหลุดออกมาจะเสียใจ และต้องทำงานด้วยแต่พอทีมงานรู้ก็ไม่ได้ปิดใครเลยแต่ก็ไม่มีใครทักและไม่ได้บอกใครด้วย อยากเห็นก่อนวันคลอดว่าเขาสมบูรณ์หรือไม่ซึ่งตนนั้นก็ทำกิจกรรมทำงานต่างๆมาได้จนถึงวันคลอด ย้อนไปในวันที่รู้ว่าตัวเองท้องขั้นตอนแรกเอาผลเลือดไปตรวจที่อเมริกาว่าน้องสมบูรณ์ไหม ดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า